อ๋อเหรอบางแอน
อะไรด
ไรกุ้มีครับอ๋อเหรอหิวพอดีเลยเอ้ยเอาอะไรวะด้านหลังอ่ะ
ว่าอาลัยกุมุสสลาม
เอามันไง เอาเนี่ยบางเอาอะไรเนี่ย
เอาอะไรดีจ้าบังยี
โอ้ยเนี่ย เออมันร้อนๆเลยโอ้เหรอ
มันอันละห้าบาท อ่ะได้จ้าบังยี
อ๋อเหรอ เหรอ บางแอนทำไมวันนี้มาช้าล่ะบาง
ขอมาอัพ
มาช่วยกันสนับสนุน สินค้าไทย อัลลอฮ์บิสมิลลาห์ บิสมิลลาห์ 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 มาช่วยกันสนับสนุนสินค้าไทย เนยกรอบอาจารย์ เอ่อ twenty-five บาท ย่าแล้วอันนี้คือคือถั่วสามรสต้องฟันแข็งจริงๆอาจารย์ เอ่อเดี๋ยวมันมีทั้งหมดบิสมิลลาห์เอ่อสามห้าสิบห้าเป็นสี่ห้า สี่ห้าบวกเอ่อ fifty-five บาทเป็นเก้าสิบห้าบาทให้แบงค์ร้อยอิสแมนทอ ยาอัลลอฮ์ขออัลลอฮ์จงตอบแทนอาจารย์เจ็ดสิบเท่าความดีในสวรรค์ของอัลลอฮ์ขออัลลอฮ์จงรับดุอาของข้าพระองค์ในอิสแมนรามบุตร ข้าวเหนียวเนื้อฝอย แฮมเบอร์เกอร์ มาแล้วครับ ขออนุญาตอาจารย์อัสสลามุอะลัยกุมนักศึกษาผู้ใฝ่ความรู้เอ่อ แชร์มีน้ำส้ม แล้วก็ถั่วสามรสถุงละสิบห้าบาทแฮมเบอร์เกอร์ twenty-five บาทลูก แล้วแต่ลูกจะเมตตาลูกปีสองหก สมัยก่อนนู้นน้ำท่วม เขาเรียกน้ำท่วมถนนเนี่ยคนไม่ออกมาผมขายข้าวต้มจิ้ม มะป๋าพี่สาวพี่สาวช่วยกันขูดมะพร้าวไม่ทันขาย คือผมออกมาเขาเขาจะได้ยินสโลแกนของผมอะ มาช่วยกันสนับสนุนสินค้าไทย แล้วก็มีอีกกินในมุ้งยุงไม่กัด กินในวัดผีไม่หลอกอันเนี้ย ผมขายผมขายมาไอ้เด็กๆเนี่ยที่ที่มันอายุเอ่อปัจจุบันเนี่ยมันสี่สิบแล้ว ผมเจ็ดสิบปี
สิ่งที่ขายสิ่งแรกเลยคืออะไรครับ
ถั่วต้ม
ถั่ว
ต้มเองขายเอง
อืม
สมัยก่อนนู้น
ครับ
ถั่ว ถังละ ประมาณห้าสิบบาท
อืม
สมัยก่อนนู้นเอานู้นเลยล่ะมาต้มเองใช้ฟืนเองใช้ฟืน ฟรีอ่ะ ต้มเองตากบนหลังคาหลังคาอ๋อเหรอ ป๋าก็ ช่วยมะก็ช่วยนะลูกแอนเขาจะเรียกลูกทุกคำป๋ากับมะจะพูดเพราะ มีเทคนิคอีกว่า ถ้าซื้อถั่วไปแล้วนำถุงมาแลกเอ่ออย่างบาทหนึ่งก็ได้เม็ดหนึ่งสองบาทสองเม็ดสามบาทสามเม็ดคือจะได้ไม่เปลืองถุง
ทุกวันช่วงนี้ตลอด <laughs> อัสสลามุอะลัยกุม <laughs>
อัลลอฮ์
เอาใส่ไปสุเรา
ได้ได้อัลลอฮ์ดูสิอัลลอฮ์ไว้ใจให้ ทุกคนลูก ให้แชร์ขอดุอาให้หนูไหมลูกยาอัลลอฮ์ขออัลลอฮ์จงเปิดใจนักศึกษาซึ่งกำลังเรียนทางด้านศาสนาขออัลลอฮ์จงเปิดตาปัญญาหูปัญญาใจปัญญามันสมองปัญญา ไม่ใช่หูหนวกตาบอดมีตาสว่างเรียนให้รู้ดูให้จำนำไปพัฒนาโดยไม่หยุดอยู่กับที่ยาอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ทรงรับดุอาข้าพระองค์ในอิสมาอิลรามบุตรรอเรือไม่กาบมาม้าเบิ้ลมาม้าสระบอยไม้สอุตอเต่ารอเรือครับโอเค โอเคนะลูกนะ
แล้วก็ยินดีด้วยวันนี้เราจะได้มารวมศิษย์เก่ากัน
จ้าอาจารย์
ในฐานะที่จัดงานงานประจำปีของอิสลามเทวดาครั้งที่สิบสอง
จ้า จ้า
ในวันที่สามและสี่เดือนกุมภาพันธ์นี้
อินชาอัลลอฮ์
อินชาอัลลอฮ์ได้มีโอกาสมาร่วมงาน
อินชาอัลลอฮ์
แล้วก็มาให้ความยินดีที่รู้จักที่มาได้มา
ด้วยความเต็มใจเลยจ้ะ
ครับดีใจมากครับที่มาร่วมครับบารักัลลอฮ์ขออัลลอฮ์ให้ความมงคลแก่ท่านและครอบครัวครับ
อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน
อ่า เอาละครูจะเริ่มไปสอนก่อนแล้วนะแค่ก่อน
ขอขอขอกูจุ๊บแถมแถมแถมอัลลอฮ์อิสมัยเคารพมาตั้งแต่สุเหร่านู้นเลยจ้ะ
อาจารย์ครับเราไม่เป็นไรไม่เป็นไร ขอบคุณมาก ครับผมครับผม
อัลลอฮ์
มาร่วมงานอิสลามเสวนาสัมพันธ์ครั้งที่สิบสอง ในวันที่สาม สี่กุมภาพันธ์นี้นะครับอินชาอัลลอฮ์แล้วพบกันครับ
อาจารย์วิดพื้นสิบทีไหม อ้าวอันนี้เป็นการดูดูพลังบิสมิลลาห์ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบครบแล้วครับต่อไปผมจะไม่ทำผิดอีกแล้วครับ อัสสลามุอะลัยกุม บิสมิลลาห์ ขอเรียนเชิญนิยะบังยีทุกท่าน มาร่วมงานอิสลาม ศรีวนาสัมพันธ์ครั้งที่สิบสอง ในวันศุกร์ที่สาม วันเสาร์ที่สี่กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบหกฮิจเราะห์ศักราชหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ มีกิจกรรมการแสดงความสามารถของนักเรียนมากมาย อาจารย์ อารุณบุญชมประธานพิธี อาจารย์มูฮัมหมัดแบรอมานประธานจัดงาน อิหมัมอาจารย์อับดุลลอฮ์ศาสตร์และประธานอำนวยการ มีอาหาร และเครื่องดื่มจำหน่ายตลอดงาน เพื่อเป็นทุนการศึกษาแก่เด็กกำพร้า และเด็กยากจน และพัฒนาการศึกษา ซอยพัฒนาการยี่สิบแยกเจ็ด แล้วพบกันอินชาอัลลอฮ์ อิสลามศรีวนา สายสัมพันธ์ไม่มีวันสิ้นสุดอัสสลามุอะลัยกุม